ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ Bitkub ประกาศถอนเหรียญ Litecoin ซึ่งเป็น Privacy Coin ออกจากกระดานเทรด Bitkub ประกาศถอดเหรียญถอนเหรียญ LTC หรือว่า Litecoin นั้นออกจากกระดานเทรด เนื่องจากว่า Litecoin ถือเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีการปกปิดข้อมูลการทำธุรกรรม หรือว่าเป็น Privacy Coin โดยจะยุติการให้บริการฝากและซื้อเหรียญ Litecoin ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะยุติการให้บริการถอนเหรียญ Litecoin ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปีนี้ ก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบหก มิถุนายน Bitkub ได้ขึ้นเครื่องหมาย ดี อี หรือว่า Delist บนสัญลักษณ์ของเหรียญ Litecoin Bitkub ประกาศว่าเนื่องด้วยเครือข่ายของ Litecoin ได้เพิ่มตัวเลือกการทำธุรกรรมฝากถอนเหรียญ Litecoin ผ่าน Mimblewimble Extension Block หรือว่า เอ็ม ดับเบิลยู อี บี ซึ่งอนุญาตให้ผู้ทำธุรกรรมสามารถปกปิดข้อมูลธุรกรรมได้แก่ที่อยู่กระเป๋าและจำนวนเหรียญที่โอนในธุรกรรม การเพิ่มตัวเลือกดังกล่าวทำให้ Litecoin ถือเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีการปกปิดข้อมูลการทำธุรกรรม อันมีลักษณะต้องห้ามตามประกาศคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ที่กท สี่ทับสองห้าหกห้า เรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ฉบับที่ สิบสี่ รายละเอียดปรากฏตามประกาศจากกลต.ด้วยบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัด ประสงค์ที่จะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด บริษัทจึงได้พิจารณาเพิกถอนเหรียญ LTC หรือว่า Litecoin โดยใช้ เอ็ม ดับเบิลยู อี บี บนเครือข่ายของ Litecoin และระหว่างการดำเนินการเพิกถอน จะไม่รองรับการฝากในรูปแบบของ เอ็ม ดับเบิลยู อี บี ด้วยเช่นกัน เนื่องจากว่าฟีเจอร์ดังกล่าวมีคุณสมบัติขัดกับประกาศหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ข้างต้นได้กำหนดไว้ และจะดำเนินการเพิกถอนเหรียญ Litecoin ออกจากศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของบริษัท โดยตลอดเวลาที่ผ่านมา บริษัทได้มีการพิจารณาการดำเนินการดังกล่าวด้วยความรอบคอบและความระมัดระวัง เพื่อให้การถอนหรือว่าเพิกถอนเหรียญ Delist เหรียญ Litecoin ออกจากศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของบริษัท เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ บริษัทจึงได้จัดเตรียมขั้นตอนที่เกี่ยวข้อง โดยขอให้ลูกค้าพิจารณารายละเอียดต่างๆ และปฏิบัติตามด้วยความรอบคอบ รวมถึงพิจารณาดำเนินการถอนเหรียญ Litecoin ของท่านที่คงค้างอยู่ ออกจากระบบก่อนการปิดระบบถอนเหรียญ Litecoin อย่างถาวร อันหนึ่งวันนี้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.นั้น ออกแถลงการว่าตามประกาศคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ลงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกห้า กำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ต้องไม่นำสินทรัพย์ดิจิทัลที่เข้าข่ายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีการปกปิดข้อมูลการทำธุรกรรม หรือเป็น privacy coin มาให้บริการแก่ผู้ลงทุน จึงขอแจ้งให้ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีการให้บริการเป็นแบบ privacy coin อยู่ดำเนินการให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ดังนั้น Bitkub ก็เลยต้องถอน Litecoin ออกจากกระดานเทรด เนื่องจากว่าผิดตามหลักเกณฑ์ที่กลต.ได้ตั้งไว้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากสำนักข่าว InfoQuest วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ